เอาละครับน้องๆ เบื่อกันไหมเวลาดูคลิปหรือฟังเพลงแล้วมีโฆษณาขึ้นมากวนใจ ผมขอแนะนำร้าน Panda Store Premium มีบริการ YouTube Premium YouTube Music เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นแบบ ที อิน วัน หรือจะเป็นโปรแบบ สอง ปี สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทตามเงื่อนไขของทางร้าน Netflix ก็มีนะครับ สามารถต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด และมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ ครบวงจรกว่า แปดสิบ รายการ แอดไลน์ แอด Panda พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลย แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง soho wtf รับวันใช้งาน สาม วันนะครับ หรือแจ้งทางแอดมินได้เลยมีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน อยากดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาฝาก Panda Store ด้วยนะครับ แล้วเหมือนจะไม่หลุดโอ้โหดันเอาแล้วครับ ไม่ได้แย่เอาลีเจียนมาโอ้โหดูเซตครับดูเซต <laughs> ดูเซตครับเอาแล้วครับ และเป็นเครื่องที่ด่านโดนโซนด้วยครับต้องดูเธอครับจะเล่นยังไงครับ เอาแล้วเป็นลีเจียนมาเลยครับ หมายแตกเลยครับเซตนรกเลยครับ แล้วโดนสตันไปแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหเซต perk น่าสนใจครับ เขาไปแล้วครับเขาไปแล้วครับ จิ้มไหมครับแบบนี้ จิ้มหรือเปล่าครับ ต้องทืบไม้ทิ้งครับถ้าอยากใช้ไม้แตก คลิกขวาได้จิ้มแน่ครับคลิกขวาครับนั่นแหละครับระวังเขามุดครับเขามุดใจยักแร้แล้วครับเขามุดไปแล้วครับน้องโอ้โหอย่าขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เอาจิ้มไม่โดนครับโอ้โหอดัมครับ จังหวะนี้ และแลนขอแจ้งจุดครับ ไม่ได้ใช้ไม้แตกดิครับเมื่อกี้เอามาแต่ไม่ยอมทืบไม้ครับ เขาชี้ครับเขาไม่วนครับเนี่ยครับเขารู้ว่ามีการตันครับ เขาไม่วนครับจิ้มไหมครับจิ้มไหมครับเอาไม่จิ้มครับ เอามาจิ้มตอนนี้จะดีหรือเปล่าระวังกับมุดใจจักแร้ครับเขามุดอีกแล้วครับเนี่ยครับโอ้โห เขามุดใส่อีกแล้วครับโอ้โหอดัมอดัมเอาเข้าให้แล้วจิ้มไปแล้วหนึ่งที ไปไหมตุ้มตับไปตุ้มตับไป จิ้มใส่เลยแล้วกันครับโอ้โห ไม่ได้พักอีกแล้วครับโอ้โหได้ได้ไม้แตกไหมครับเนี่ย เอาแล้วครับ โอ้โหไม่พังไม้ไม้แตกจะได้ใช้ไหมครับแบบนี้ โอ้โหใช้ skill พังไม้ครับ เสียเวลาอีกครับแบบนี้
แค่ตัวบอดี้กูก็ยากพอแล้วไอ้เหี้ย
ไฟฉายอยู่นี่รีบอุ้มเร็วมันคลานเข้าไม้แล้ว ไม่ได้อุ้มอีกครับโอ้โหเขามาหน้าหลังเลยครับแบบนี้ เนี่ยครับไม้แตกไม่ได้ใช้ด้วยครับโอ้โห ไม้แตกถ้าโดนพับช่วยเพื่อนนี่มันจะไม่ทำงานนะครับกันตันโอ้โหแย่แล้วครับ ซีโร่แย่แล้วจริงๆครับแบบนี้ เขาวนเครื่องใส่เลยครับอเล็กซานเดย์ครับเอาครับ ตุ๊บตุ๊บที่เครื่องอีกตุ๊บตุ๊บที่เครื่องมีอีกไม่ใช่เหรอ โอ้โห บันเทิง บันเทิงเริงลมเลยครับแบบนี้ ใช่เรา skill ไม้แตกไม่คุ้มครับไม่คุ้ม เนี่ยไม่คุ้มครับ อยากเข้าไปเล่นต้องมาลงคิวสมัครไว้ก่อนครับ แล้วก็จะต้องลงคิวรายวันอีกครับ เพิ่งผมจะรับแค่หกสิบคิวตอนนี้มันเกินตอนนี้คิวเด้งไปเป็นร้อยแล้วครับ เห็นแล้วท้อ ทำอะไรไม่ได้ครับใช้ไม่คุ้มเองครับช่วยอะไรไม่ได้เลยครับใช้ perk ไม่คุ้มเองครับ เนี่ยใช้ skill เพื่อพังไม้มันไม่คุ้มอ่ะ ขอพับ safe แน่นอนครับ
มาคอฟฟี่นี่กูก็ตายแล้ว
เอ้าแล้วไปยึกยักทำไมน้องถ้าน้องยักเข้าไปเขาไม้แตกเขาล้มทันทีครับ อย่าไปปล่อยให้เขาพับ safe ยักเข้าไปเลยเออเดินหน้าตรงเข้าไปเลยตียักเข้าไปเลย นั่นแหละเออแค่นั้นแหละอย่าไปกลัวดิเราเล่นเล่นเซตไม้แตกมาเราจะไปกลัวยึกยกยึกยักยึกยักปักกิ่งทำไมล่ะ เสาขาวอยู่นู่นครับ เอ้า ใช้ skill พังไม้อีกแล้วครับโอ้โห แล้วเหมือนจะเห็นขวามือหนึ่งคนครับ ต้องยัดหมดใช่ครับ ใช่ครับอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนกันครับแรงคอ แต่ช่วยมาแล้วครับโอ้โห กระโดดข้ามมา จิ้มไปหนึ่งทีครับเอาแล้วครับ กลับเลยครับโอ้โห จิ้มไปหนึ่งทีเอาแล้วครับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับต้องให้เพื่อนมาบล็อกครับแบบนี้ต้องให้เพื่อนมาบล็อกครับจะบล็อกได้ไหมครับจะบล็อกทันไหมกระโดดมาจังหวะนี้ได้จิ้มไหมครับเอาแล้วครับคนที่สี่อยู่ไหนครับหาคนที่สี่ครับหาคนที่สี่หาคนแอแม่งเลยแล้วกันครับไปไหนคิดไหนไม่ออกก็แอแม่งเลยจบครับ ไปหาแล้วครับคนที่สี่โดนกับจุกเด็กบ้านใหญ่ไม่ดีนะครับโดนกับจุงบ้านใหญ่ไม่ดีนะผมบอกก่อน เนี่ยครับโดนกับจุงบ้านใหญ่ไม่ดีครับ เครื่องสุดท้ายดังมากครับเห็นหรือเปล่า และโทมัสติดขาแมงมุมด้วยครับ ให้มันอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหน่าจะเก็บบาลัสไปเรื่อยๆ ตัวเองไม่มีการหน้าต่างครับ ตามโทมัส อย่าไปตามคนอื่นตามไปโท ถ้าเป็นผมผมจะตามไปโทมัสครับเพราะแลนคออยู่ที่โทมัสอะ ตามคนอื่นไม่คุ้มครับเอาไอ้โทมัสหนึ่งคิวถ้าได้มันน่ะตามมันเลยเดินตามไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้โหเปลี่ยนทำไมอ่ะ นั่นน่ะน้องแลนคอน้องไม่ได้ใช้อีกแล้ว น้องต้องตามโทมัสครับแล้วเมื่อกี้ถ้าตามโทมัสอาจจะได้หนึ่งคิวนะครับผมบอกก่อน แล้วมาตามคนนี้เขาช่วยกันแน่นอนครับโอ้โหเสียดายครับ อ้าวแล้วเดินไปไหนครับเนี่ยจะหลุดหรือเปล่าครับ ไม่ได้ใช้ส perk ใช่ครับ ไม่ได้ใช้เลยครับตอนนี้ perk ไม่ต้องโฟนอะไรครับเมื่อกี้คือตามโทมัสอะตามเดินตามไปเรื่อยๆอะ ยังไงเซอร์ต้องมาคอยบล็อกกันอยู่แล้วครับแล้วรอเซอร์พลาด อ้าวอย่างนี้ไล่โทมัสสบายไล่ยาวๆ ห้ามหยุดไล่ยาวๆไม่ต้องจิ้มแล้ว แต่เขาเปลี่ยนแลก phase ไปแล้วน้องเขาเปลี่ยนเทรน phase ไปแล้วขาให้มึงไปอยู่อีกคนแล้ว ขาให้มึงไปอยู่ที่อเล็กซานเดย์แทนแล้วครับตอนนี้ กลับไปดูใครขาแมงมุมหรือเปล่า ถ้าเจอเล็กซันเดย์ก็ไล่ ไปมองก่อนก็ได้น้อง ถ้ามองตรงนู้นไม่ใช่แล้วรอคนมาช่วยนี้ก็ต้องเป็นเล็กซันเดย์โอ้โหไม่เดินไปแย่แล้วอย่างนี้จะเจอไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับไกลประตูครับ ประตูเปิดแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้
มันก็แบบอ้อมเลยอ่ะ
ถ้าแบบนี้โอกาสจะเข้าแค่สองคนครับอเล็กซานเดย์น่าจะไม่มาอเล็กซานเดย์เป็นขาแมงมุมไปแล้วครับน่าจะมาไม่ได้แล้วน่าจะเข้าแค่สองครับรอ ตาแตกฮิวกับลาเวนให้เรียบร้อยครับ แล้วต้องเอาคนช่วยด้วยครับต้องไม่เอาโทมัสเอาต้องเอาคนช่วยครับ ถ้าเอาโทมัสผมว่าน่าจะไล่ยาวๆน่าจะน่าจะโดนบล็อกอีก วันนี้เสียยังเสียสามคิวเมื่อกี้ครับเกมที่ผ่านมาครับตายสามครับ แล้วมีดิ้นฮุกครับไม่เดินไล่เราคิวครับอย่าจิ้มอย่าจิ้ม เดินไปดักหน้าอย่าจิ้มเขาพุ่งตัวไปที่ประตูได้ โอ้โหอย่างนี้ไม่ดีครับถ้าจิ้มไม่ดีถ้าจิ้มไม่ดีครับถ้าจิ้มไม่ดีบอกเลย นะเขาบอกมาเห็นป่ะตัวมาหน้าประตูแล้วครับ ต้องไปดักหน้าอย่างเดียวครับเมื่อกี้โอ้โหเรียบร้อยครับ รอดสี่เลยครับเกมนี้โอ้โห จี จี เลยครับ เดโมโกกอนครับเอาแล้วครับ โอ้แล้วด่านไม้เยอะซะด้วยอะดิ โอ้โหเซตนัดแข่งเลยครับเอาแล้วครับ เป็นเซตนัดแข่งเลยครับเดโมเลยครับ เอาล่ะครับ เสียตังค์ไปอย่างวันนี้ตายสามไปเกมหนึ่งครับตายสามไปเกมหนึ่ง คาเนกิครับ ใช่ครับสี่วันครับ
ไว้ก่อน
เลือกมาหาเครื่องครับไม่ได้เลือกที่จะไล่ต่อครับเมื่อกี้ แล้วเจอเป็นโทมัสเอาแล้วครับ
ยังไม่ค่อยเล่นอานามิมัน
ดิ้นฮุกหรือเปล่าโทมัสอะ
ซื้อไว้เฉยๆ
ไล่ไหม
แต่ไม่ค่อย
ไล่ไหมไล่โทมัสไหมดิ้นฮุกหรือเปล่าครับ ซ้ายมือครับเสียงวิ่งชัดเจนครับ ไปขอบแบบนะครับอดัม เลือกที่จะไม่เอาครับ
ไม่แต่ตัวที่สั้นนักเลยนะ
มุดกลับเลยครับโอ้โหเสียเวลาแล้วครับอย่างนี้ ไม้สักแผ่นก็ยังไม่ได้ครับฮิตก็ยังไม่ได้ครับเป็นเรื่องแล้วครับ ต้องเอาโทมัสแล้วไหมครับแบบนี้ไม่เลือกที่จะไม่เอาอีกครับโอ้โห แบบนี้ไม่ดีครับผมบอกเลยเครื่องไหลไปเรื่อยๆครับแบบนี้ไม่ดี จะได้รับชั่นกันก่อนครับ ไม่ดีนะอย่างเงี้ยผมบอกให้ เนี่ยเขา save พิษกันเลยอ่ะเขาฉีกยาวๆเอาระยะเล่นเลยครับ save พิษเลยครับ เจอแล้วไม่เลือกที่จะตัดสินใจไล่ครับ ไล่ใครก็เหมือนกันทุกคนนะตีเดียวผมบอกให้ มันจุกกันได้ทุกคนครับมันไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเจอใครต้องเอาเลยครับ ยัดใส่เลยครับเล็กซันเดย์ช็อตนี้ เดี๋ยวเปิดให้ครับเดี๋ยวรอก่อนครับรอรอเล่นไปสักพักก่อน แล้วตัวชอบเหมือนกันนะเดอเล็กซานเดย์เนี่ยเดโมเนี่ย เอาครับได้อดัมหนึ่งทีครับ เขาวิ่งไปซ้ายครับเขาวิ่งไปซ้ายครับซ้ายอยู่ซ้ายครับ หลงเฉยเลยครับโอ้โห เสียเวลาตามอีกครับแบบนี้ ใจร้อนแล้วครับเอาแล้วครับ เป็นเรื่องแล้วสิ ตียัดเอาครับอย่างนี้ จะโดนมองมาไหมมีใครมาพับไม้ไหม เหมือนเห็นหัวแหลมๆอยู่ครับเมื่อกี้ผม ไม่โดนครับเอาครับ เฟสแรกขึ้นมาเพิ่งเหลือสองเครื่องครับดูครับโอ้โหด้วยความที่ ไล่ไม่เป็นคนครับ ใช่ครับตัดสินใจพลาดไล่ช้าไปหน่อยทั้งๆที่เจอคนแล้วควรไล่แล้วอ่ะ เดินกลับเอาครับไม่ต้องมุดโอ้โหมุดเขาฉีกยาวอย่างนี้ น่าจะเดินกลับเอามากกว่าครับ แล้วเจอเป็นโทมัสครับเนี่ยช็อตแรกน่าไล่โทมัสไปเลย
พูดที่อะไรว่าแปดนาทีใบ
ถ้าดู challenge อยู่มันก็น่าจะรู้ว่ามันชอบเล่นดิ้น hook เอากลับกลายไม่ไล่ครับอย่างนี้โอ้โห แล้วเคว้งเนี่ยครับถ้าเขาแอบได้ก็เคว้งเนี่ยเจอครับแต่เจอครับแต่เจอเจอเป็นลาเวนครับ วางหลุมเฉยเลยครับ มุดแล้วแล้วกันครับไปไหนครับนี่ ไอ้ดำติ๊กไฟฉายเมื่อกี้ไม่เอามาหนอมันเฟดหนึ่งแล้วนะไปไล่คนอื่นก็เพิ่มเฟด เฟดใหม่เอามันดิเออเอามันเลยเอามันเลย ยังไงก็ต้องเอามันแล้วไปไล่คนอื่นเฟดใหม่ครับไล่นี่ได้เฟดสอง ตายยาก ยังไงก็ต้องเอาแล้วครับโอ้โหตอนนี้ใจร้อนไปหน่อยครับ แต่เขามาบล็อกแล้วครับ ได้ระยะเล่นอยู่ครับ ต้องตีถ้าไม่ตีเขาก็วิ่งบล็อกอยู่อย่างเงี้ยแหละ โดนหน้าต่างได้ครับโอ้โห เนี่ยครับแล้วรอบล็อกแล้วครับโอ้วางหลุมไปไหนครับเขาเนี่ย มุดต่อแล้วกัน โอ้โหไม่ทันแล้วครับอย่างนี้ผมว่า รอสีแน่นอนครับเกมนี้ เนี่ยครับไม่ทันแล้วครับไม่มีเปิร์ท้ายเกมเล่นด้วยครับ หลายใจไปหน่อยครับ ถ้าผมไม่เซอร์ผมจะให้ใช้ skill แต่ผมแล้ววิ่งออกประตูกันโนวัน แต่โทเทมโทเทมนั่นก็น่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง ตีไม่โดนครับโอ้โห รอดสี่ครับ เราดูเกมต่อไปครับ
ฝากกดฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ